โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับอยู่ผมรักคุกคุงนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็จะมา เปิดกาชาบากินะครับทุกคนก็รอบนี้มาสุดทุกอย่างครับทุกคนผมบอกเลย ก็ตัวเก่งของรอบนี้ก็น่าจะเป็นอย่างบากิกับ อ่ะเน็ตผม บากิกับตัวไหนวะน่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมนี่ มีเพิ่มแร่หนึ่งพันนะครับทั้งคู่เลยนะครับทุกคน แล้วก็ ที่อาจจะมีหลายคนรอนะครับก็น่าจะเป็น skill buff นะครับ reset skill ของพรรคพวกส่วนหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็มี buff อมตะอีกสี่วิด้วยนะ เอ้ยครับโคตรดี นี่มันเอลซ่า วี สองหรือเปล่านะครับทุกคนแต่มันไม่มีบวกระยะ skill เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเอลซ่านะครับแล้วผมพาดูเอลซ่า เอลซ่ามันจะมีบวก อันนี้นะครับแม่นยำทักษะแล้วก็ ความกว้าง skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแต่ก็น่าจะดีน่าคล้ายเบลนะครับทุกคนแล้วก็มีเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ด้วยสุดยอดครับแล้วก็ skill damage ทะลุอมตะ ทุกคนชนะห้าวิด้วยนะโอ้ยครับ ก็รอบนี้โคตรอยากได้ครับทุกคนบากินะแล้วก็เป็นสายอะไรผมลืมดูสายว่องไวนะครับทุกคนแล้วก็ ตัวตัวที่ไม่ทะลุอมตะนะครับก็จะมีไอ้แว่นไอ้แว่นเนี้ย <laughs> ฮายัน ฮานายะมะ ก็ skill ก็พอได้นะครับ buff buff มีความเร็วเคลื่อนที่อยู่นะครับทุกคนน่าจะเป็นทาง buff คีนะครับทุกคน ส่วนไอ้ตัวปิดตานี้ ดมโปะ น่าจะเป็นสร้าง damage สามพันเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนโอเคครับรอบนี้มันพอจะได้เกือบทุกตัวเลยนะ แต่ก็มี reset skill อย่าง โอ้โหโคตรอยากได้เลยครับทุกคนถ้ามันใช้กับคู่กับเอลซ่าอาจจะโหดก็ได้นะครับทุกคนแล้วก็มีเพิ่มแร่หนึ่งพันด้วยบางทีผมอยากได้มาก ตัวนี้ damage สอง skill นะครับน่าจะเป็นตัวแจกฟรี ทำพีร้อยโคตรดีครับทุกคนเป็นธาตุไม้ด้วยนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน อ่ะเป็นตัวแจกฟรีจริงด้วยครับทุกคน โอเคครับผมก็มีเพชรอยู่ร้อยสามสิบแล้วก็รอบนี้นะครับทุกคนมันมีเกียร์ทะลุอมตะเว้ยทุกคน <laughs> นี่มันดาบน้ำแต่เป็นธาตุไฟครับทุกคนก็เป็น คล้ายๆกรงเล็บนะครับทุกคนก็มีโจมตีรวม อัตราโดนอัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะครับก็หรือ skill นะครับทุกคนแล้วก็เรียกตัวไวขึ้น สามสิบเซนครับทุกคน โอ้โหโคตรดีครับรอบนี้แล้วก็กางเกงเนี่ยอย่างกับเกียร์ในอดีตเลยครับทุกคนก็มีพลังชีวิตหลบ skill ลดแร่นะครับทุกคนโคตรสุด แล้วก็ค่าสูงด้วยนะครับทุกคนถ้ามันได้ค่าสูงนะโอเคครับ รอบนี้เราก็จะมาเปิดเกียร์นะครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมไม่มีเพชรนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิด ตัวรอเกียร์แล้วกันครับทุกคนสิบตัว แล้วผมค่อยไปเปิด part เพิ่มแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับห้าตัวเป็นบาช็อตเค้กนะครับทุกคน เฮ้ยไอตัวดำนี่มันเหมือนพี่โตเลยนะโคตรเท่ โอเคครับ <coughs> โอ้โหรอบนี้มันสุดถ้าสร้างไอดีใหม่รอบนี้อาจจะโคตรสุดเลยครับทุกคนก็กะจะสร้างไอดีใหม่นะรอบนี้นะครับทุกคนเก็บ เกียร์ไว้แล้วกันนะครับ เฮ้ยครับเบานักสะสมเฮ้ยครับเดี๋ยวเราไปไอดีลองครับผมมีตั๋วอยู่ประมาณแปดสิบใบ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาที่ ไอ ดี รองของผมนะครับทุกคน ไอ ดี นี้ผมก็กะจะเปิดเกียร์ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน หุยป้อมเท่มาก โอ้โห เมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นป้อม ป้อมเท่มากครับทุกคน เลยครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะครับทุกคน ถ้าคลิปนี้ผมพูดรัวเกินไปก็ขออภัยด้วยครับทุกคน รู้สึกผมชอบรอบนี้สุดๆไปเลยครับทุกคน กะจะสร้าง ไอ ดี สาม มาเล่นด้วยแล้วกันนะครับทุกคน อันนี้ผมขอเปิดเหลือสักสี่สิบใบนะครับ เดี๋ยวรอเพิ่มโอกาสนะครับ น่าจะเป็นวันอาทิตย์ไหม ผมก็ไม่รู้นะครับ มันน่าจะเป็นท้ายเดือนนะครับ อ่ะ เปิดเหลือสามสิบเลยดีกว่าครับทุกคน ผมอยากได้มาเลยรีวิวนะครับ ไอ้กบนี่ผมมีเป็นร้อยตัวแล้วปะเนี่ย เราอยากได้เป็นบากินะครับ ไอดีนี้ผมอยากได้รีสกิลนะครับทุกคน น่าจะยืนตำแหน่งสองร้อยนะครับ เหมือนผมเห็นมา ไม่ได้เลยครับ ขออีกสักครั้งแล้วกันปึ๊บมา โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเกียร์เลยดีกว่า เพราะยังไงเกียร์หกดาวมันก็ดีนะครับทุกคน กางเกง พลังชีวิตลบ skill ลดแร่ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ผมพูดไวไปขออภัยด้วยครับทุกคน เพราะว่าผมตื่นเต้น ตื่นเต้นเลยครับ สองร้อย ruby ไอดีนี้ผมเก็บมา โคตรจะยาวนาน <laughs> ผมเอาเพชรมันทิ้งไปเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวไปสร้าง ไอ ดี สามเล่นดีกว่า บ๊ายบายครับผม